มาพบกับสตาร์นะครับผมผมจะมาแนะนำรถครอบครัวยอดนิยมเลยเป็น Toyota New Fortuner นะครับ คันนี้เนี่ยเป็น New Fortuner ตัว สองจุดสี่ ขับสองนะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะครับตัวนี้ภายนอกเนี่ยเป็นสีดำแล้วก็เดิมๆทั้งคันเลยเป็น standard จากโรงงานเดี๋ยวผมจะพาชมนอกตัวรถและภายในตัวรถกันครับผม
ครับตัวนี้นะครับเป็น Toyota New Fortuner นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ วี สอง ดับเบิลยู ดี นะครับเป็นตัวขับสองนะครับภายนอกเป็นสีดำนะครับ นี่ครับเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะครับคันนี้ นะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ นะครับแล้วก็คันนี้นะครับเลขไมล์น้อยมากวิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้ รถสวยครับคันนี้ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นล้ออัลลอยนะครับ เป็นขอบ สิบแปด จากโรงงานนะครับเดิมๆหมดเลย นี่นะครับ อ่าแล้วก็ภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยจะมีมัลติฟังก์ชันนะครับ นะครับแล้วก็เลขไมล์นี้ครับ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็หน้าจอ แอล ซี ดี Touch Screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับแล้วก็ตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับมี Traction Control ครบหมดนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มี Eco Mode Power Mode นะครับในการขับขี่นะครับ นี่ครับอันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ รายละเอียดตัวรถที่ว่าเข้ามาจะเป็นสภาพนี้เลย แล้วก็ด้านหลังพ่วงโดยสารครับก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ รถคันนี้ค่อนข้างสวยนะครับคันนี้เลขไมล์ได้น้อยด้วยนะครับตัวนี้ ครับแล้วก็เป็นแอร์ราวสามตอนนะครับ มีตัวด้านหลังด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็คันนี้นะครับสามารถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้นะครับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับปี สิบเจ็ด ตัว สองจุดสี่ วี ขับสองตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีติดสเกิร์ตด้านหลังมาให้ด้วยนะครับกับ กันรอยท้ายนะครับที่ติดมาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กดหนึ่งทีเนี่ยประตูท้ายไฟฟ้าจะเปิดเลยนะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังครับตัวเบาะตอนที่สามเนี่ยสามารถพับเก็บขึ้นได้นะครับ เพื่อเก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะครับหรือมีผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้อีกประมาณ สองถึงสาม คนเอาเบาะลงมาได้เลยนะครับ นี่ครับ เพดงเพดานไม่มีการเจิมใดๆทั้งสิ้นนะครับรถสวยมากครับผม นี่ครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ นัดหมายดูรถกันได้ก่อนเลย ทดลองขับได้หมดนะครับ ตัวนี้หรือท่านใดนะครับ ไม่สะดวกเข้ามาเนี่ย สามารถโอนจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ ได้ทั่วประเทศนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ไปถึงบ้านเลยนะครับ นะครับ ออกรถศูนย์บาทได้นะครับ ตัวนี้ สองจุดสี่ วี สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ